สัญญาณมันมีกระตุกเล็กน้อย
อ๋อ
อ่ะ
เอาละครับเกมเริ่มขึ้นครับคู่แรกของศึกอีลีกวันนี้นะครับ
เกมเริ่ม
เดวิดเจอโซ่ครับ บุรีรัมย์ลุยขึ้นมาซามูเอลไหลทะลุช่องแล้วจังหวะนี้ได้ยิงครับสุภโชคโอ้โหติดเซฟ
โอ้โห
ยังไม่พ้นอันตรายบุรีรัมย์โอ้โหจังหวะได้ฟรีคิกนะครับทางด้านของระยอง เปิดยาวเข้ามาโอ้โหยิงเองเลยครับจังหวะนี้อนุบดินทร์ครับเติมขึ้นมาทางขวา
โอ
ไหลทะลุช่องมาสวยครับซามูเอล
้
โรซ่าล็อกหลบแล้วก็ปาดเข้าไปเซฟได้ยิงซ้ำแล้วก็เรียบร้อยครับ1-0ครับแบนดอนโอนิล
โอ้ โอ้แล้วคนยิงเป็นทางแคปบอร์ดนะฮะ
บุรีรัมย์ลุยต่อครับ โอนิล ไหลมาทางขวาครับนฤบดินทร์เอาอีกแล้วครับทะลุช่องมาโรชาหลุดเข้าไปแล้วปาดมาเสาสองเรียบร้อยครับ2-0
นี่แหละ
เปิดข้ามฟากเปลี่ยนแกนมาครับไม่ถึงเอาละครับโอนิวตัดได้เหมือนเดิมครับไหลทะลุช่องซามูเอลมาเหมือนเดิมเสาสองมีเหมือนเดิมสุพนัทยิงแล้วก็
โอ้โห
3-0 ครับ
โอ้ยเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยฮะเพิ่มเติมคือ
โอ้
3-0 ไปย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับพิทบู
โหแล้ว
บอล ระยองกลับมาทางเดิมครับอ้าวคราวนี้โดนแย่งไปแล้วทะลุช่องมาทางเดิมตัวในก็มีแบบเดิมแล้วดูครับซันชิโร่เลือกยังไงเลือกคราวนี้ยิงเองมันซะเลยครับสเมลโรชาครับโดยซันชิโร่ครับเคอร์เซอร์สีแดง4-0
ลุยขึ้นมาอนุชาไปไม่ได้ครับ
เอาแล้วหลุดมาอีกแล้วครับทางซันชิโร่โดยสุนัขเหมือนตาชิปมาลูกนี้สวยเหลือเกินครับทำยังไงดีสเมโรชาโอ้โหจ่ายกลับมาเลยเพื่อนไปนิดเดียวครับเอายังเอาบอลกลับมาได้แล้วโดนเคลียร์ติดกันเองอีกสุดท้ายบอลเป็นของโอนิวครับบุรีรัมย์เอากลับมาได้แล้วบุรีรัมย์เลื้อยเข้ามาลูกนี้หลอกหนึ่งทีโอ้โห อันนี้มาสวยครับเมธีจ่ายไปก็เสียอีกเอาถ้าดูการสวนกลับของบุรีรัมย์ครับ สุพนัทเหมือนตาทะลุช่องมาอีกแล้วจะพลิกเข้าในมาแล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
สเมลโรชาครับโดยทางแคปบอส
ถึงสุพนัทครับ ระยองตัดกลับมาได้ ก็จบเกมครับ5-0ครับ
ของคนเยอะๆ
ครับ
อ้าวนี่ฮะ 1v1 ครับไปดูกันเลยครับ Rayong FC โดยทีชาร่าดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยทานมู
บอลกลับมาได้ตลอดครับ อ้าวแล้วคราวนี้มาแล้วครับมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ อยู่ที่ทางสุประโชคจ่ายมาอองทูโอ้โหเฟสช็อตหนึ่งที พลาดด้วยนะดักได้สวยครับ เอาละฮะจังหวะการสวนกลับขึ้นมาทำไปทำมานี่สู้ได้ดีครับทางทีชาร่าใช้การพักเอาพิงมาคราวนี้อยู่ที่บูโน่จ่ายตัดกลับมาโอ้โห
ไออองทูครับทำชื่นกับซามูเอลเอาละครับไหลทะลุช่องหลุดเลยครับสุพนัทมาแล้วครับมาคนเดียวสุพนัทเหมือนตาเข้าไปแล้วปาดไปเสาสองถึงหรือเปล่าสุภโชคยิงติดเซฟครับ โอ้ชกออกไปก่อน
แล้วหลุดไหม อ่องทูเติมมาเล่นสวยครับแล้วจ่ายมาตรงกลางอยู่ที่สเมลโรชา รัตนากรหมายคามิจ่ายมาก็เหมือนเดิมเลยครับอ้าว
โอ้ยล้ำหน้าหรือเปล่าหรือว่าฟาว
ได้ฟาวได้ฟาวได้ฟาว โอ้จ่ายไปติดตรงกลาง เอาแต่ยังได้อยู่ครับระยองโดยทีชาร่าครับ ออกมาลูกนี้สวยครับ พิทบูจ่ายต่อมา 1-2 มาแล้วแล้วยิงโอ้โห
โอ้โหย
สุดยอดครับทีชาร่า
บอกแล้วครับ
โอ้โห ก็เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วนะ
ไม่บายหรอกว่าเดี๋ยวคู่ต่อไปอ่ะ <laughs> ก็ซึมไปเรื่อย
เอาเดี๋ยวมาดู top score หน่อยครับเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โห
โอ้โห กำลังจะด
ตีเสมอูทันควันเลยครับ
โอ
บุรีรัมย์ครับโดย้ทานมู
ย อะไรครับช็อตบุกลูกนี้ช็อตสุดท้ายใครจะได้เอ้าทานมัวกลับมาได้ครับอยู่ที่ไมคอนจ่ายมาครับสุภชัยหลุดมาแล้วลูกนี้แล้วได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้
โอ้โหทานมู ไอแต่สุดท้ายโดนโยกมาทางฝั่งขวา
โอ้โห
จบและดูครับ
พังเลยครับ
ความโหดร้ายอ่ะ คู่สุดท้ายใน คู่แรกของวันนี้นะครับดูซิว่าบุรีรัมย์จะ6แต้มเต็มไหมหรือว่าระยองจะเอาแต้มกลับมาได้สัก1แต้มหรือว่า2แต้มเลยครับ
ไม่น่าคบอะไรมึงก็คบมาเป็น10 ปีแล้ว
ดูเกมต่อครับผ่านมา
โอ้โห แม
โอ้โห่ อ้าว
หลุดมาแล้วครับเมธียิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้คุณเนี่ยนอกเรื่องกันเนี่ยนะ
ระยอง โอ้โห
โอ้
มีจังหวะหวาดเสียวครับ
โอ้โหแล้วดูครับแบงค์เมมดูก่อนอูแล้วเป็นแบงค์เมมยิงด้วยนะคือลูกนี้เขาพยายามโยกบอลเข้ามาทางฝั่งขวาครับเพื่อยิงเสาแรก
โอ้ทีชาร่ายิ้มหวานเลย
ได้อ้าวคราวนี้จ่ายไปติดแล้วบุรีรัมย์จะสวนกลับขึ้นมา สามเหลี่ยมไหมไม่สามเหลี่ยมครับช้าไปแล้วทะลุต่อมาลูกนี้แล้วพลิกเพื่อยิงโอ้โหอ้าวยังได้อยู่โอ้โหเนี่ยแหละครับจังหวะมันไม่ได้มีอะไรเลยครับไปจ่ายกันพลาดเองแล้วสุดท้ายกลับขึ้นมา
โอ้โห
ต่อมาครับ บูโน่มาแล้วครับโดยทีชาร่าจ่ายมา 1-2ไหมโอ้โห
โอ้โห มีได้ยิงทักทายบ้างครับแต่ว่าลูกนี้ติดเซฟ
โอ้ครึ่งหลังเนี่ยครับเริ่มจะได้ยิงครั้งแรกฮะช็อตนี้ คิดว่าจะ 1-2 ครับดูครับทีชาร่าวิ่งไปแล้วครับโอ้แต่มีตัวไปประกบทำให้เลือกยิงเองครับแบงค์เมมพอมัน 1-0 เนี่ยอะไรยังเกิดขึ้นได้นะ ออกมาทางฝั่งซ้ายครับเลียนตวนจ่ายมาสวย ดิสกี้ไฟดาวครับใช้สุพนัทแล้วเลี้ยงจี้มาจี้แล้วเปิดโอ้โห
โอ้โห
ติดตึบแล้วลูกนี้ระยองบอกขออีกสักช็อตหนึ่งนะแล้วทุ่มยาวๆมา
อ่ะ
แล้วเอาบอลกลับมาโอ้โห ก็จ่ายไปติดอีก
แล้วก็เรียบร้อยครับบุรีรัมย์เก็บอีก2แต้มครับ เฉือนชนะไป